แม่เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง ป้าป้าก็เป็นป้าป้าก็เป็นเครื่องซักผ้าแล้วอีคิวก็เป็นเครื่องล้างจาน เครื่องล้างจานรุ่นรุ่นหยอดเหรียญ หยอดเหรียญเทียละเท่าไหร่
อืม
หยอดเทียละ ร้อยสองร้อยเป็นแพงก็เครื่องซักผ้าอีก ต้องใส่เสียงพร้อมเครื่องล้างจานรุ่นเอามาล้างไหมนั่น ล้างตูดมันนำตัวลูกนั่นทางขาวๆเออนั่นแหละ ล้างจานคือกันก็ล้างต้องล้างตูดมันนำดิล้างข้างหลังมันนำเออ แต่มันก็มันตัวเนาะ
เอ๊ะ
เครื่องล้างจานรุ่นใช้เสียงคันบ่ใช้เสียงก็บ่มา ต้องใช้เสียง แม่นบ่ แง่ล้างนี่พร้อมนี่หม้อนี่นำ นี่แหม่หม้อล้างพร้อมนั่นน่ะ อย่าเพิ่งเปิดน้ำใส่ไหมล่ะ เออ ล้างให้สะอาดด้ามมันก็ล้าง เออ พูดเอาไปล้างห้องพูด
มันเต็มแล้วแม่
หม้อนี่แม่คือบ่ล้างนี่แม่ เทถิ่มให้หยังน้ำต้องไล่ เอาสกอตไว้ล้างน้ำตัว ปิดน้ำซะก่อน มันบ่เต็มดอกก็วางลงอ่างเลยนะลูก โอ้ยล้างแล้วบ่น่ะ ล้างไหมดู เปิดน้ำใช่ไหม พอแล้วนี่นี่ที่เก็บมันนี่แขวน เออเบิ้ง นี่เห็นบ่มันมีมันสะอาดบ่นี่โอ้ยมันไม่สะอาดนี่เห็นไหม ล้างใหม่สิ คุณลวกโอ้ย ไม่ต้องเฝ้าไหม ละเปิด เปิดผ้าออกเด้อ เปิดเบาๆรู้ว่ามันกระเด็นก็เปิดเบาๆ อืม เสร็จยังเออ โอเค เดี๋ยวไปล้างมือไปแปรงฟันหลังอ่ะ